วันนี้ปกติวันพระโยมจะไม่มากันหรอกวันนี้นะ
ก็ไม่รู้ก็เลยรู้ข่าวก็มาเลย
แต่ว่า ไม่เป็นไรจะมาก็มีลูกศิษย์คอยดูแลให้อยู่เหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าการป่วยนี่มันก็ไม่เลือกว่าเป็นวันพระวันโกนหรอกเนาะ
ครับ
แล้วอาทิตย์อยู่ที่ไหนนะ
ผมอยู่ อำเภอหนองฉางครับ
เหรอจังหวัดอุทัยนะ
ครับ
แล้วก็อาทิตย์ชื่ออะไร
สมชายศรีบรรเทา
แล้วก็เบอร์โทรเบอร์อะไรนะ
081 039 6079
เอสซีบรรเทานี่นามสกุลคนดังนะเนี่ย <laughs> อายุเท่าไหร่แล้วที่เนี่ย
67
67
กับ7 เดือนนะ
โอ้ไม่ได้ยังดูยังหนุ่มกว่าฉันเยอะแยะเลยเหรอฉัน60แค่นั้นเองนะ
แต่
แก่ เอาเรียกหลวงตาซะแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> แล้วก็ ไอ้ ทิศที่ป่วยมาเนี่ย ไปตรวจโรงพยาบาลหมอบอกว่าเป็นอะไรนะ
ก็เส้นเลือดตัน
เส้นเลือดหัวใจ
หัวใจตัน
หัวใจตีบใช่ไหมล่ะ เส้นเลือดหัวใจตีบตีบกี่เส้นนะที่นะ
ตีบหมดเลย3 เส้นนะ
ตีบหมดเลยแล้วก็ไปบอลลูนมาแล้วมันตีบมาอีก
ก็ไปทำมาที่เป็นวันที่29ไอ้วันที่19 เมษายนอกอ่ะ
อ่าอ่า อ่าอ่า
แล้วก็หนองฉางเขาส่งไปนครสวรรค์เลยแล้วก็ไปทำบอลลูนไปนอนโรงพยาบาล10
อ่าอ่าอ่า อ่า
วัน
เอา
10 วันนี้เขาทำ3 ครั้ง
อ่าอ่า
แต่ครั้งที่2เนี่ยทำไม่ได้ยังไงเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ได้ทำแล้วแต่ทำไป2
เอา
เส้น
อ่าอ่า
แล้วก็เขานัดไปทำใหม่อีกเส้นหนึ่งก็ไปทำแล้วมันไม่ได้มันตัน
มันตันอีก
ที่ทำไว้นะตันหมดเลยแต่
ตันหมดเลย
จะทำใหม่เนี่ยเขาบอกไม่กล้าเสี่ยงถ้าเสี่ยงไปแล้วก็เขาบอกมีโอกาสเสียชีวิต
เอา เอาอาทิตย์โชคดีมากเลยนะเนี่ยที่เขาทำไม่ได้เนี่ยนะ
เขาจึงไม่ทำ ครับ
ชื่อว่าโชคดีเดี๋ยว ฉันมี ชุดเขาเรียกว่าชุดดีท็อกเส้นเลือดหัวใจอ่ะที่นะ ยังไม่ต้องเชื่อหรอกวันนี้ วันนี้เป็น วันที่31นะ เดี๋ยวกินไปสัก15วันเนี่ยที่นั่นนะกินไปสักเดือนให้ไปให้หมอตรวจใหม่ได้เลย ไอ้ที่ตีบที่อะไรเดี๋ยวทะลุทะลวงหมดอ่ะนะ
ครับ
แล้วก็ อันเนี้ยเป็นอย่างอาทิตย์มาเนี่ยขนาดเดินต่อเท้าเลยเดินไม่ได้เดี๋ยวนี้ขับรถตรงรถไถปลอเลยคนอุทัยเหมือนกัน <laughs> อาจจะนั้นง่ายๆแล้วก็คนที่แนะนำมาเขาก็หายแล้วไม่ใช่เลย
เขาหายแล้วดิก็เป็นเพื่อนกันนี่แหละรู้จักกัน
เขาเป็นหัวใจใช่ไหม
เขาก็เป็นแบบผมนี่แหละเขาก็บอกว่า
นั่นน่ะเขาก็ยัง
อันนี้เขาก็ไปที่บ้านน้องสาว
เขาก็ยังหาย
เขาก็บอก ให้รีบมาเลย
เคยได้ยินชื่อวัดสระแก้วไหม
เคยได้ยินครับก็ผ่านเรื่อยนะ
แต่ว่า ผ่านไป
ผ่านเรื่อยนะ
โอยาวัดชั้นดังนะเดี๋ยวนี้อิตาลีเยอรมัน
อ๋อ
สิงคโปร์มาเลมากันแทบทุกวันประเทศลาวนี่มากันแทบทุกวันเลยนะ
อืม
อาจารย์นั้นก็ มาที่นี่ถูกที่แล้วล่ะถ้าโรคหัวใจนะหัวใจตีบหัวใจโตหัวใจขาดเลือด นะแต่หัวใจเจ้าชู้เนี่ยมันแก้ไม่ค่อยได้แค่นั้นเองแสดงว่าเจ้าชู้น่าดูแลตอนเป็นหนุ่มนะจึงได้เป็นโรคหัวใจนะ ปันใจไปให้คนโน้นปันใจไปให้คนนี้นะ <laughs> นะดูลายมือสิ โอ้ลายมือดีนะเนี่ย หายทิศโรคภัยไข้เจ็บ เป็นคนมีความคิดความอ่านดีจังเลย นะเส้นลายมือใกล้ขาดเหมือนกันนะเนี่ยขาดเหมือนกับฉันเลยนะเห็นไหมทิศเนี่ย เนี่ย ทิศนะกินยาเก่งๆไม่ต้องกินยาอะไรทั้งสิ้นนะกินยาฉันนี่แหละนะ
ครับ ครับ
แล้วดูไว้เลยนะเลือดที่ดำเนี่ยโยมนะเลือดที่ดำหน้าที่ดำเนี่ยนะ เดี๋ยวจะขาวผ่องหมดแหละเหมือนโยมนู่นเลยเอาจริงๆไม่เชื่อลองกินดูจ้ะจ้ะ